ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ skin ปืน AK มังกรสกาสมพูแล้วก็ XM8 ก็ยังมีนะครับน้องๆแล้วก็ยังมีคนจำได้หรือเปล่าที่พี่ให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2เมื่อวานนี่นะครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาตามสัญญาแล้วนะครับพี่จะมาเฉลยเลยนะครับเนาะว่าหมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับเนาะเราก็พี่จะมาแจกในคลิปนี้เลยนะครับเนาะส่วนการแจกก็เหมือนเดิมนะครับน้องๆจะทำเป็นตัวจางๆเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ดูกันดีๆนะครับเนาะจะขึ้นตามคลิปเลยนะครับส่วนโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆก็ดูกันดีๆหากันดีๆแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนนะครับพลาดจากกิจกรรมตัวนี้ไปนะครับเนาะบางคนก็กอไปก็อาจจะพลาดไปเลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะมาดูคลิปพี่นะครับน้องๆอย่าเพิ่งกอไปไหนนะครับเนาะดูกันดีๆนะครับน้องๆแล้วก็ดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่กดไลค์กดแชร์นะครับให้กลับมาคอมเมนต์เลยนะครับน้องๆว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับเนาะพี่จะมีรางวัลให้นะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของบัตรการีน่ามูลค่า200 บาทแล้วก็ตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์นั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปกดกันได้นะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับเนาะพี่จะมาสอนรับเพชรฟรีๆด้วยนะครับเนาะแล้วก็เป็นหมื่นๆด้วยนะครับน้องๆมาน้องๆมาเฉลยกันดีกว่านะครับเนาะว่าในสัปดาห์นี้หมายเลขอะไรจะชนะนั่นเองนะครับน้องๆก็คือหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับจะเป็นหมายเลขอะไรนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของหมายเลข1นั่นเองนะครับเนาะที่ชนะนั่นเองในสัปดาห์นี้นะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับน้องๆพี่จะมาแจกลูกซองควงสีม่วงตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นสีม่วงแบบว่าลั่น2เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกเลยนะครับน้องๆก็คือ1โค้ดนั่นเองนะครับน้องๆเราก็ได้ถาวรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้โค้ดถาวรแบบนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้พี่แจกแน่นอนนะครับเนาะจะทำเป็นตัวจางๆนะครับน้องๆก็ดูกันดีๆนะครับเนาะเอาไปใส่กันให้ทันด้วยนะครับน้องๆเพราะว่ามีคนจ้องจะใส่อยู่ตลอดนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะที่ร่วมเล่นกิจกรรมนะครับน้องๆเพราะว่าเมื่อวานนะครับเนาะพี่ไปอ่านดูมานะครับคนคอมเมนต์เยอะมากนะครับเนาะแล้วก็คนคอมเมนต์ลูกซองควงนะครับเยอะมากนะครับน้องๆก็คือไม่มีคนอยากได้ AUG เลยนะครับเนาะมีคนคอมเมนต์มานะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของลูกซองม่วงตัวนี้นะครับเยอะมากนั่นเองนะครับเนาะวันนี้พี่ก็เลยจะมาแจกเลยละกันนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์มานะครับเนาะก็โหวตมานะครับน้องๆในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองตัวนี้นะครับเนาะที่ชนะไปนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปเอาโค้ดลูกซองหรือว่าเอาโค้ด skin ปืนนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนละกันนะครับน้องๆเพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่พี่บอกนะครับน้องๆพี่จะมาสอนรับเพชรเป็นหมื่นๆด้วยนะครับเนาะก็คือ จะได้รับเป็นหมื่นๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรนั่นเองนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปรับเพชรนะครับเนาะพี่ขอรายงานกิจกรรมตลาดมืดแป๊บนึงก่อนละกันนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตลาดมืดตอนนี้นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็เป็นตลาดมืดตัวใหม่นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เป็นชุดตัวใหม่ด้วยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีงบไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนะครับเนาะเราก็ได้เปอร์เซ็นต์สูงๆนะครับส่วนพี่ได้ 67% นะครับน้องๆได้กี่เปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับเนาะก็ฝากคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับน้องๆในนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็มีทั้งชุดผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปื้นนะครับน้องๆแล้วก็ชุดผู้ชายก็มีนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะส่วนชุดผู้ชายก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็เท่มากๆเลยนะครับแล้วก็ในนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางเตะบอลแบบนี้นะครับน้องๆของโคโน่นั่นเองนะครับเนาะก็เป็น CR7 นั่นเองนะครับน้องๆก็วางขายในตลาดมืดด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับเนาะก็อยู่ที่ 197 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะถ้าได้ 67% เหมือนพี่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตลาดมืดตัวนี้นะครับเนาะเมื่อเราสลับหน้ามานะครับน้องๆก็คือฝั่งนี้นะครับเนาะก็มีชุดผู้ชายกับชุดผู้หญิงเหมือนกันนะครับน้องๆก็เท่มากๆเหมือนกันนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับน้องๆเราก็จะมีทางด้านของกล่องอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเราก็มีบัตรด้วยนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็นบัตรสร้างห้องบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนั่นเองครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็คือคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีงบไม่ถึงร้อยไม่ถึงพันนั่นเองนะครับเนาะกิจกรรมแบบนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถเล่นได้ทุกคนเล่นได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือจะเป็นทางด้านของกิจกรรมแจกเพชรนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้เพชรเป็นหมื่นๆนะครับเนาะอยากลุ้นเพชรเป็นหมื่นๆนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะ GM ใจดีมากๆเลยนะครับแต่ทำยากนิดนึงนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามี ID เก่านะครับเนาะหรือว่ามีเพื่อนเก่าแก่นะครับที่แบบว่าเลิกเล่น Free Fire ไปแล้วหรือว่าไม่เข้า Free Fire ประมาณ 7 วันหรือว่า 14 วันนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานั่นเองนะครับเนาะก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะเข้ามาตรงนี้แล้วก็มันจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับเนาะเราก็เข้ามาได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเมื่อเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับน้องๆก็ให้เขานะครับเอา UID เรานะครับเนาะไปใส่นะครับกับคนที่แบบว่าไม่ได้เข้าเกมประมาณ 7 วันหรือว่า 14 วันนั่นเองนะครับน้องๆหรือว่านานกว่านั้นก็ได้นะครับเนาะก็ให้เขานะครับเนาะเอา ID เรานะครับไปใส่นะครับน้องๆเราก็จะได้นั่นเองนะครับเนาะถ้าอยากได้ครบทั้งหมดนะครับน้องๆก็คือให้มีคนแบบว่าเอา ID เราไปใส่นะครับเนาะให้ครบ7 คนนะครับน้องๆก็ง่ายมากๆเลยนะครับเนาะถ้าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามี ID เก่าแก่หรือว่ารหัสเก่าแก่นั่นเองนะครับเนาะเราก็สำหรับคนไหนที่แบบว่าไม่มี ID นะครับน้องๆก็สามารถแลกใต้วิดีโอพี่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆส่วนพี่ก็ไม่มีเพื่อนเลยนะครับน้องๆก็คือพี่ก็อยากได้มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับกล่องตัวนี้นะครับน้องๆเพราะว่าในนี้นะครับเนาะมีเพชรนะครับน้องๆเป็นหมื่นๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็ สามารถเอาเพื่อนนะครับหรือว่าเอา ID เพื่อนที่ไม่เล่นแล้วนะครับน้องเอามาใส่ได้นั่นเองนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่เราไม่ on หรือว่า on นะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากช่วยพี่นะครับเนาะอยากให้พี่ได้กล่องตัวนี้นะครับน้องๆก็คือ UID พี่ก็ตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ UID นะครับน้องๆก็คือ 100225331 นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับน้องๆก็ฝากเอา UID พี่นะครับไปใส่ให้หน่อยนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็แบบว่าอยากช่วยพี่นะครับเนาะก็ไม่ต้องช่วยอะไรมากนะครับน้องๆก็คือฝากเอา UID พี่นะครับเนาะไปกรอกใส่ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็พี่ก็จะได้ด้วยแล้วก็น้องๆก็จะได้ด้วยนั่นเองนะครับเนาะก็ได้ทั้งสองเลยนะครับน้องๆก็คือถ้าใครเอา UID พี่ไปใส่แล้วก็กลับมาคอมเมนต์บอกพี่นะครับเนาะพี่จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ชุดตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าอยากได้ชุดนักบาสนั่นเองนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปต่างประเทศนะครับที่มีหลุดมานะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะเจ้ากลับมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือถัดจากกิจกรรมฉลองครบรอบ4ปีนะครับเนาะพี่ขอออกนอกเซิร์ฟนิดนึงแป๊บนึงละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีชุดฟรีๆนะครับเนาะไซส์เพียงเหรียญกรอย่อนะครับสุ่มเท่านั้นนะครับน้องๆก็ 3,000 เพชรนะครับน้องๆไม่ใช่ 3,000 เพชรนะครับเนาะ 3,000 กรอย่อนะครับได้ 11 ครั้งเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสุ่มอยากได้นะครับเนาะกับชุดตัวนี้นะครับบางคนก็แบบว่าอยากได้จริงๆนะครับเนาะเพราะว่าชุดพวกนี้นะครับน้องๆก็คือไม่มีขายแล้วนะครับเนาะต้องได้สุ่มเอาอย่างเดียวนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าหลายๆคนก็อยากให้มันกลับมานะครับเนาะก็คือมันจะกลับมาแน่นอนนะครับน้องๆแต่เซิร์ฟเรานะครับเนาะจะกลับมาในรูปแบบแบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าบางคนนะครับเนาะหรือว่าบางช่องนะครับก็ว่าจะเอากลับมาแจกฟรีๆเลยนะครับให้เราเลือกเอา1ชุดเลยนะครับเนาะต่อ1 ID นั่นเองนะครับน้องๆก็มาลุ้นกันอีกที่นึงละกันนะครับเนาะสำหรับวันที่มันอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่อันนี้ก็เป็นคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับน้องๆก็คือจะอัปเดตเข้ามาหรือว่ากลับมาแน่นอนนะครับ 100% แน่นอนนะครับน้องๆก็เป็นชุดฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับก็สะสมกรอย่อไว้ได้เลยนั่นเองนะครับน้องๆชุดพวกนี้กลับมาแน่นอนนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็ขอไปเยอะมากนั่นเองนะครับน้องๆมากลับมาเซิร์ฟเราดีกว่านะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับเนาะอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับน้องๆก็คือสามารถเล่นได้เลยนะครับน้องๆเราก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้พี่จะแจกโค้ดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยละกันนะครับเนาะก็เป็นโค้ดทางด้านของลูกซองควงสีม่วงนี่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ตรงนี้ละกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เอาไปใส่แล้วนะครับเนาะเราก็ใส่ได้นะครับก็ฝากกลับมาคอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับเนาะว่าได้โค้ดจากพี่แล้วแล้วก็ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ดูดีๆนะครับน้องๆตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับเรื่องโค้ดนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นโค้ดลูกซองม่วงนั่นเองนะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้ทุกคนนะครับแต่มีสิทธิ์ได้1คนเท่านั้นนะครับน้องๆก็เป็นไงกันบ้างครับน้องๆวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนแล้วนะครับเนาะก็เป็นแบบว่ามาสอนเล่นกิจกรรมด้วยนะครับเนาะเราก็มาสอนรับเพชรเป็นหมื่นๆเลยนะครับเนาะเราก็พี่มาแจกโค้ดด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็สามารถติชมกันได้นะครับเนาะแล้วก็ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้อะไรนะครับน้องๆก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พอแจกให้ได้นะครับพี่ก็จะแจกให้นะครับน้องๆเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จะช่วยสายฟรีเต็มที่เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายฟรีนะครับเนาะก็ฝากมาคอมเมนต์ในช่องพี่หน่อยละกันนะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น FC คนใหม่ก็ฝากด้วยเหมือนกันนะครับน้องๆมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับเนาะว่าเป็น FC คนใหม่นะครับน้องๆแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่อัพลงไปนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะถ้ามีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยบัตร Garena มูลค่า 200 บาทนั่นเองนะครับเนาะพร้อมตัวละครเอล็อกอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย